ครับ ขบวนนักกีฬาจะผ่านไปก่อนแล้วครับแล้วมาตั้งแถวนะครับตั้งแถวครับพอท่านประธานมาถึงนะครับเราก็จะ ขึ้นนะครับเข้ามาเลยนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านผู้กำกับ แล้วก็เพื่อนตำรวจที่รักเคารพทุกท่านนะครับ เรื่องแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมมาร่วม ในงานนี้นะครับ ทราบว่า น่าจะมีการจัดหลายครั้งแล้วนะครับผมอาจจะเพิ่งมาครั้งแรกที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้นะครับก็คือ การมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็ง นะครับ อาชีพอื่นอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่อาชีพตำรวจเนี่ย ต้องฝึกอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นกีฬาฟุตบอลก็เป็นอันหนึ่ง ที่ทำให้เรามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี
ครับ นักกีฬาและกองเชียร์นะครับก็ เชิญท่านออกสนามได้ณเวลานี้นะครับเชิญนะครับซ้ายและขวาเลยนะครับ